สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับคอร์สการเรียนรู้ C Sharp โดยนวันคนเดิมนะคะ ในบทนี้เราจะเรียนรู้ C Sharp Primer ก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปสร้างเป็นเว็บไซต์ mvc.net นะคะ โดยปกติเนี่ยเว็บไซต์ก็จะมีหลักๆ 2 ส่วนนะคะ ก็คือส่วนของ Front End นะคะ ส่วนของ Front End จะเป็นส่วนที่คุณจะสามารถแสดงผลออกมาเป็นเหมือนกับฉากหน้านะคะ ที่ว่าผู้ใช้สามารถมองเห็น present ต่างๆนะคะ ส่วนนี้โดยทั่วไปนะคะ เราก็จะใช้พวก HTML พวก CSS นะคะ พวก JavaScript นะคะในการ implement แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็จะเป็นส่วนของ Backend นะคะ ที่เรากำลังจะกล่าวถึงนะคะ ก็จะเป็นพวก MVC ที่จะใช้ C Sharp นะคะ ก็คือมันก็จะทำให้เว็บไซต์ทั้งหน้าเนี่ยถูกสร้างแบบ dynamic นะคะ เพื่อที่จะส่งไปให้ผู้ใช้งานที่ทำการเรียกใช้มันนะคะ และ Backend เนี่ยที่เราจะกล่าวถึงที่จะถูกเขียนด้วย C Sharp หรือว่ากับ VB.NET นะคะ แต่เนื่องจากพวกการใช้คลาสต่างๆ ก็จะต้องใช้ภาษา C Sharp นะคะก็ในบทนี้เราจึงต้องเรียนรู้ C Sharp นะคะ เราก็จะต้องรู้ว่ามีวิธีการอย่างไร ที่จะใช้ C Sharp ให้ทำงานได้ดีขึ้น รวมทั้งเราก็จะเขียนโปรแกรม C Sharp เราควรจะเขียนอย่างไรนะคะ ส่วนนี้ก็อาจจะเหมาะกับมือใหม่ที่ว่ายังไม่เคยเขียนโปรแกรมเลย หรือว่าไม่เคยใช้ C Sharp มาก่อน หลังจากนั้นเมื่อเราลองสร้างโปรแกรม C Sharp ง่ายๆแล้วนะคะ เราก็จะมีการอธิบาย structure หรือโครงสร้างของ C Sharp ว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ในระหว่างที่เรามีการสร้าง นอกจากนี้นะคะเราก็จะแนะนำเกี่ยวกับตัวแปรหรือ variable และว่า type ต่างๆใน C Sharp นะคะ รวมทั้งเราจะแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของ array เรื่องการจัดการ array พวก collection ต่างๆนะคะ จากนั้นเราก็จะเรียนรู้เรื่องการจัดการโปรแกรม flow และการตัดสินใจต่างๆ ภายในแอปพลิเคชัน โดยการใช้ statement และก็ operator ในการจัดการนะคะ สุดท้ายเราก็จะพูดถึงเรื่องของการ debug โปรแกรมของเรานะคะ ว่าเราจะต้องทำอย่างไร เพื่อต้องการ debug โปรแกรมนะคะ ค่ะ ก็ขอให้อยู่กับนวันต่อไปเพื่อที่จะมาดูกันว่า เราจะสร้างโปรแกรม C Sharp ง่ายๆได้อย่างไรนะคะ เจอกันค่ะ